รัศมียาว 3.5 ถ้ารัศมี 3.5 เส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่ 7 เซนติเมตรตรงนี้นักเรียนได้แล้วรัศมียาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเป็น2เท่าของรัศมีนะคะดูต่อนักเรียนเรียนผ่าน ไปแล้วคือเรื่องของการหาความยาวเส้นรอบวง อ๋อวันนี้ไม่มีเลยห้องสามไม่มีเลยชัยพัฒน์ยิ้มแป้นเลยนะคะคุณแม่ลุ้นเอาใจช่วยนะคะวงมาแจ้งข่าวลูกชายเลยวันนี้ไม่มีใครเลยมีลูกชายคนเดียวนะคะเอาละค่ะวันต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ห้องหนึ่งบอกพรุ่งนี้เราเต็มที่ นักเรียนดูต่อ นะคะเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเป็น2เท่าของรัศมีนะคะทีนี้ไปดูสูตรการหาความยาวเส้นรอบวงบ้างก่อนอื่นถามนัก เสียใจด้วยนะคะห้องหนึ่งลงมาบอกว่าห้องหนึ่งมีเต็ม5อยู่2คนอ่ะปรบให้ห้องหนึ่งก่อน ชัยพัฒน์บอกเมื่อกี้หายหนาวตอนนี้ความหนาวเริ่มใกล้เข้ามาอีกแล้วนะคะ นักเรียนไปดูก่อนคุณครูย้อนถามกลับไปนิดหนึ่งอันนี้ก็คือความรู้เดิมถามว่าความยาวรอบรูปวงกลมหารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง คำตอบที่ได้ออกมานั้นมีค่าเท่าไหร่ ความยาวเส้นรอบวงหารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง คำตอบที่ได้มีค่าเท่าไหร่ คำตอบที่ได้ มีค่าเท่าไหร่ ประมาณ เท่าไหร่ละประมาณ 3.14 ประมาณ 3.14 เป็นทศนิยมและถ้าเกิดเป็นเศษส่วนล่ะคะประมาณ เศษ22ส่วน7 2ตัวนี้เราเรียกว่าค่า คงที่เรียกว่าค่าพายค่ะค่าพายลักษณะแบบนี้ตรงนี้นักเรียนต้องจำนะพายมาจากไหนพายมาจากความยาวเส้นรอบวงหารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางหรือคุณครูอาจจะถามว่าความยาวเส้นรอบวงหารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง ได้ค่าหรือได้คำตอบเท่าไหร่นักเรียนก็ต้องบอกได้ว่าได้ประมาณ 3.14 หรือประมาณเศษ22ส่วน7ซึ่ง2ตัวนี้เป็นค่าคงที่เราเรียกว่าค่าพายค่าพายนะหวังว่าคงไม่มีใครลืมนะปีที่แล้วข้อสอบตรงนี้ออกด้วยนะคะ ถามว่าการหาความยาวเส้นรอบวง หาไปแล้วใช้สูตรว่าอะไรคะ2พาย r นะคะพายก็คือมีอยู่2ค่า r คืออะไร รัศมีดังนั้นเวลานักเรียนจะหาความยาวเส้นรอบวงนักเรียนต้องรู้ค่าของ r ก็คือค่าของรัศมีนั่นเองแล้ว ในการหาพื้นที่รูปวงกลมล่ะสูตรว่าอย่างไร สูตรว่า 2คูณพายคูณ r 2คูณพายคูณ r ก็คือความยาวเส้นรอบวงนั่นไง อันนี้คือความยาวเส้นรอบวงแต่วันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นพื้นที่ ความยาวเส้นรอบวงเราเดินไปตามเส้นรอบวงแต่พื้นที่หมายถึงส่วนที่แรงเงาในรูปวงกลมทั้งหมดอันนี้คือพื้นที่ห้ามเปิดหนังสือห้ามเปิดสมุดเก็บลงไป ไหนใครได้บ้างว่าสูตรว่าอย่างไร ไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้มาพิสูจน์กันขอวิชวลค่ะ นักเรียนทำความเข้าใจนิดหนึ่งก่อนเมื่อกี้ถ้าเกิดพูดถึงความยาวเส้นรอบวงก็หมายความว่านักเรียนเอาเชือกวัดเนี่ย ตามแนวนี้ทั้งหมดเนี่ยคือความยาวเส้นรอบวง แต่พอพูดถึงว่าพื้นที่รูปวงกลมก็คือส่วนที่เป็นสีเหลืองนี้ทั้งหมดถูกไหมคะดังนั้นถ้าเกิดว่าพูดถึงพื้นที่รูปวงกลมเวลาตอบต้องมีคำว่าตารางนำหน้านะคะ วันนี้ให้นักเรียนมาพิสูจน์กันหาสูตรพื้นที่รูปวงกลมกันนะอันดับแรกสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งรูปนะคะไม่ต้องสร้างนะคะปลายทางตอนนี้ตัวตรงปลายทางตัวตรงและตั้งใจฟังบนโต๊ะไม่มีอะไรเลยทุกคนเลยนะคะ สร้างรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงคุณครูสร้างให้ก่อน เสร็จแล้วจากเดิมรูปวงกลมแค่นี้แบ่งออกเป็น16ส่วน แบ่งเลยนะคะ แบ่งออกเป็น16ส่วน แบ่งรูปวงกลมออกเป็นกี่ส่วนคะ ลองดูก่อนสิว่าครบไหม16ส่วน1 2 3 4 5 6 7 8สีเหลือง8สีเขียวอีก8รวมเป็น16แล้วแต่ละส่วนนี้ต้องมีขนาดเท่ากันไหมคะ เท่ากันดังนั้นนักเรียนบอกเอ๊ะคุณครูแบ่งได้อย่างไรเท่ากันหมดเลยก็ไม่ยากเราเรียนไปแล้วเราเรียนในเรื่องของการหาความยาวเส้นรอบวงมาแล้ว และรัศมีแค่นี้ ครูก็นำไปหาความยาวเส้นรอบวงพอได้ความยาวเส้นรอบวงปั๊บเอามาแบ่งออกเป็น16ส่วนครูก็หารด้วย16ก็จะได้แต่ละส่วนกลางวงเวียนออกไปรัศมีเท่านั้นแล้วก็แบ่งไปเรื่อยๆแบ่งไปเรื่อย ทุกส่วนก็จะมีขนาดเท่ากันหมดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนแบ่งแล้วครึ่งหนึ่ง ระบายด้วยสีเหลืองครึ่งหนึ่งระบายด้วยสีเขียวถ้านักเรียนไม่ชอบสีเขียวแล้วแต่ต้องแตกต่างกันกี่สี2สีเสร็จแล้วหยิบกรรไกรขึ้นมาไม่ต้องหยิบคุณครูตัดเอง นะคะ ตัดออกเป็นชิ้นๆแยกออกจากกันจะได้ทั้งหมดกี่ชิ้น16ชิ้น นะคะตัดออกมาแล้วจะลักษณะแบบนี้16ชิ้นสีเหลืองได้กี่ชิ้น8ชิ้นสีเขียวได้กี่ชิ้น8ชิ้นรวมเป็นกี่ชิ้น16ชิ้นส่วนนี้คืออะไรของรูปวงกลม ส่วนนี้ ที่นักเรียนตัดออกมาแล้วคืออะไรของรูปวงกลม รัศมีนะคะรัศมีแล้วส่วนนี้ล่ะคะ แค่นี้ เส้นรอบวงถ้าเราเอามาต่อกันทั้งหมด16ส่วนเราก็ได้1รูปวงกลมถูกไหมคะ พอนักเรียนตัดได้แล้วสีเขียว8สีเหลือง8คุณครูนำมาวางเรียงต่อกัน วางสลับ อ๋อ งงไหมตรงนี้งงไหม ไม่งงนะ จากเดิมลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลานักเรียนจะมาเรียงติดกันก็เอาด้านแหลมนี้ลงข้างล่างเสียถูกไหมคะ มันก็จะมาต่อลักษณะแบบนี้ถูกไหมสีเหลืองก็วางไปแนวเดียวกันสีเขียวก็สลับเอาปลายแหลมปักลงนะคะก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ถูกไหมคะถูก1 2 3 4 5 6 7 8สีเขียว8 1 2 3 4 5 6 7 8สีเหลือง8ตัดชิ้นส่วนของรูปวงกลมเอามาวางเรียงแบบนี้ปั๊บมองสิคะว่ามันเหมือนรูปสี่เหลี่ยมอะไร
สี่เหลี่ยมด้านขนาน
สี่เหลี่ยมด้านขนานส่วนนี้ของรูปสามเหลี่ยมคือโทษทีส่วนนี้ของรูปวงกลมคืออะไรคะ รัศมีแต่พอมาเป็น สี่เหลี่ยมด้านขนานส่วนนี้คืออะไรเอ่ย ความสูงนักเรียนต้องจำได้นะ ดังนั้นรัศมีของรูปวงกลมก็คือความสูงของรูปสี่เหลี่ยมอับดูต่อส่วนนี้คืออะไรของรูปวงกลม
ฐาน
รูปวงกลมเส้นรอบวงแต่ถ้าเกิดเอาสองด้านมารวมกันเท่ากับหนึ่งวงแต่ถ้าเกิดถามว่าเอาเพียงด้านเดียวก็คือครึ่งหนึ่งของรูปวงกลมทวนใหม่ ส่วนนี้คืออะไรของรูปวงกลม
รัศมี
รัศมีคืออะไรของรูปสี่เหลี่ยม
ความสูง
ความสูงมาดูใหม่ส่วนนี้คืออะไรของรูปวงกลม เส้นรอบวงเส้นรอบวงนี้ทั้งวงไหม ไม่แค่เพียงครึ่งเดียวนะคะครึ่งหนึ่งของรูปวงกลมเท่ากับอะไรของรูปสี่เหลี่ยม
ฐาน
ฐานเท่ากับฐานซึ่งในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเราใช้สูตรว่าความสูงคูณด้วยความยาวฐานถูกไหมคะนั่นหมายความว่าวงกลมก็มีพื้นที่เท่ากับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองแต่ทีนี้เวลานักเรียนจะหาพื้นที่รูปวงกลมนักเรียนจะต้องมาแบ่งให้ได้16ส่วนแบบนี้แล้วก็ตัดออกมา16ชิ้นแล้วมาวางเรียงต่อกันแบบนี้ใช่ไหมโอ้เสียเวลามากเลยดังนั้นเราไปพิสูจน์กันดีกว่าว่าเราจะหาพื้นที่ของรูปวงกลมเป็นเฉพาะเฉพาะเลยทำอย่างไร อ่ะดูต่อเลยนะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมพื้นที่ของรูปวงกลมเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เปลี่ยนเลยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานสูตรว่า ความ สูงคูณ
ความยาวฐาน
คูณความยาวฐานไปทีละต่อนะ นักเรียนดูนะแล้วนักเรียนจะเข้าใจเอง คูณความยาวฐานต่อไปความสูงของรูปสี่เหลี่ยมคืออะไรของรูปวงกลม
รัศมี
คุณครูเปลี่ยนเข้าสู่เรื่องของรูปวงกลมคือรัศมี ความยาวฐานคืออะไร
เส้นรอบวงกลม
เส้นรอบวงเลยใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่เท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งถูกไหมคะครึ่งหนึ่งเราใช้ เศษ1/2คูณด้วยใส่วงเล็บก่อนเศษ1/2ครึ่งหนึ่งของรูป
วงกลม
วงกลมซึ่งความยาวฐานนี้ครึ่งหนึ่งของความยาวเส้นรอบวงสูตรความยาวเส้นรอบวงสูตรว่า สูตรความยาวเส้นรอบวง2พาย r 2คูณพายคูณ r อ่ะต่อ รัศมีนี้เราแทนด้วยตัวอะไรลูก
อา
ตัว r คูแทนเลย นะคะคูณด้วย มาดูตรงนี้2กับ2ตัดกันได้ไหม
ได้
ได้ตัดเลยตัด ดังนั้นเมื่อตัดปั๊บเอาที่เหลือหาคำตอบ1คูณพายได้ พายถูกไหมคะ1คูณ2ได้2 1คูณ3ได้3 1คูณ a ได้ a 1คูณพายได้พายดังนั้นคำตอบที่เหลือก็คือได้พายคูณ r อ้าว r คูณพายคูณ r r นี่มันพวกเดียวกันไหม พวกเดียวกันเอาเรียงใหม่ให้มันอยู่ด้วยกันเดี๋ยวมันงอนอีกนะคะเอาพายมาอยู่ข้างหน้าพายคูณ r คูณ r นักเรียนลองบอกคุณสิคะว่ามันเข้าสู่เรื่องของอะไรแล้วคูณซ้ำๆกันเนี่ยเรื่องของอะไร
ตัวร่วม
เก่งมากเลยตัวร่วม เรื่องอะไรคะ
ยกกำลัง
ยกกำลังอ่ะปรบมือให้สาวศิลป์หน่อยนะคะ
ครับครับทำอยู่กำลังชอบเป็นพิเศษ
อ๋อ ชัยพัฒน์กระซิบแต่ผมตอบเอาปรบมือให้ชัยพัฒน์ค่ะ ชัยพัฒน์ไม่ค่อยกล้าพูดเลยนะคะเพื่อนเลยเอาไปตอบหมดเลยนะคะ พายคูณ r คูณ r เป็นเรื่องของเลขยกกำลัง r คูณซ้ำกันกี่ตัว2ตัวก็เป็นยกกำลัง2ดังนั้นเราก็ได้สูตรมาใหม่ว่าพายคูณ r ยกกำลัง ฟังแล้วไม่ค่อยเพราะเลยเอาใหม่พายคูณ r ยกกำลังสองก็คือพาย r ยกกำลังสอง นะคะ ความยาวเส้นรอบวง2พาย r พื้นที่รูปวงกลมใช้สูตรว่าอะไรเอาตอบพร้อมกัน
2 พายอา
เอาใหม่ความยาวเส้นรอบวงสูตรว่า พื้นที่รูปวงกลม พายอาร์ยกกำลังสองพยายามต่อแล้วเราจะพยายามจำมันจะได้เองเอาละค่ะกลับไปสไลด์ค่ะ ไม่เห็นของเดิมแล้วบอกคุณครูใหม่สิคะว่าพื้นที่รูปวงกลมสูตรว่า
พายอาร์ ยกกำลังสอง
พายอาร์ยกกำลังสองหมายความว่า
พายคูณอาคูณอา
พายคูณ r คูณ r ห
พายคูณอาคูณอายกกำลังสอง
รือพาย r ยกกำลัง
สอง
เอาไม้ไปด้านหลังดินภัส คุณครูจะลองทดสอบว่าสิ่งที่ฟังมาเนี่ยใช่ไหม พื้นที่รูปวงกลมสูตรว่า
2 พายอาร์
เก่งมากเอาไม้มาให้สอนศิลป์แล้วหนูฟังใหม่นะที่หนูตอบเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม พื้นที่รูปวงกลมสูตรว่า
กำลังสอง
พายอายกกำลังสองใช่ไหมนภัส เอาไม้ให้นภัสที่นภัสตอบนั้นเป็นสูตรของอะไร
ของ รูปวงกลม
สู ตรของอะไรคะ
รูปวงกลมครับ
รูปวงกลมแต่ความยาวของรูปวงกลมแต่ตอนนี้เราไปเรื่องของพื้นที่รูปวงกลมนักเรียนต้องพยายามจำแนกออกจากกันให้ได้มองปั๊บหนูต้องตอบคุณครูได้พายคูณ r คูณ r วิธีการจำเป็นสูตรเลยก็คืออะไรอีกตอบอีกครั้งหนึ่ง
พายคูณอาคูณอา
ตอบพร้อมกัน
สอง
พาย r ยกกำลังสองหมายความว่า
พายคูณอาคูณอา
พายคูณ r คูณ r ตอนนี้นักเรียนได้สูตรเกี่ยวกับรูปวงกลมไปแล้ว2สูตรดังนั้นวันต่อไปเดี๋ยวปลายทางนะคะต้องตอบคุณครูได้พรุ่งนี้คุณครูจะทดสอบว่าเอ๊ะความยาวเส้นรอบวงสูตรว่าอย่างไรพื้นที่รูปวงกลมสูตรว่าอย่างไรเอาไม้วาง ต่อไป เมื่อนักเรียนได้สูตรแล้วทีนี้นักเรียนก็มาหาพื้นที่ของรูปวงกลมนะคะเราจะหาอย่างไรนะคะ จงหาพื้นที่ของรูปวงกลมนะคะ ถามว่า7 เซนติเมตรนี่คือ รัศมี ดังนั้นนักเรียนสามารถหาพื้นที่ได้เลยไหมคะ ได้เลยนะคะได้เลยโดยค่าพายนั้นมีกี่ค่า2ค่าแล้วแต่นักเรียนจะเลือกแต่ถ้าเกิดคุณครูกำหนดให้นักเรียนต้องใช้ค่าพายที่คุณครูกำหนดเอาละค่ะข้อนี้ครูกำหนดค่าพายคือประมาณเศษ22ส่วน7ทีนี้เวลานักเรียนไปหานักเรียนก็ต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ไปในการหาพื้นที่ พื้นที่รูปวงกลมพายอายกกำลังสองพายอายกกำลังสองหมายความว่าตอบพร้อมกัน
คูณ R
ดีมากพายคูณ r คูณ r r มีค่าเท่าไหร่คะ
7
7ค่าพายตรงนี้คุณครูให้ใช้ค่าพายประมาณเท่าไหร่คะ
22 ส่วน 7
ดังนั้นบรรทัดต่อไปเครื่องหมายเท่ากับเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเนื่องจากเราเปลี่ยนค่าพายค่าพายเป็นค่าประมาณดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นประมาณเศษ
22 ส่วน 7
แล้วคูณด้วย r r เท่าไหร่ลูก
R
r คูณด้วย7แล้วคูณด้วย
7
7ตัดทอนได้ไหมคะ ใช้จำนวนนับใดตัดทอน7 7หาร7ได้ หาร7ได้1อีกตัวหนึ่งหารเลยไหม บางคนหารได้กี่ตัวหารเลยถ้าเราตัดตัวล่าง1ตัวเราก็ตัดตัวบนเพียง1ตัวเท่านั้นหมดแล้วเมื่อหมดแล้วนักเรียนก็นำไปคูณกัน22คูณ7ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ154เก่งมากสามารถคูณในใจได้เท่ากับหรือประมาณ 154การหาพื้นที่ต้องมีคำว่าตารางนำหน้าแล้วก็ตอบพื้นที่รูปวงกลมประมาณ154ตารางเซนติเมตรนะคะอีกสักข้อหนึ่งนะ เอาใหม่ วงกลมวงนี้คุณครูกำหนดมาให้2ค่าเลย 4.2